พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วครับน้องชิวครับ20นาทีเชิญขอคำปรึกษาได้เลยครับ
ครับ ก็คำปรึกษาแรกนะครับคือช่วงนี้มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับก็จะเรียนอยู่หน้าจออะไรอย่างนี้นานๆแล้วแบบบางทีคือเขาก็มีค่าพักให้ผมแล้วครับแต่ว่าพอสะสมกันนานๆมันจะรู้สึกแบบมันล้าอะครับ
อืม อืม
จะสามารถเติมไฟได้อย่างไรครับ
อืมนะทำยังไงดีครับครูเคสครับ
อา อ้าวอันดับแรกเลยเนี่ยความล้าเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยไม่ค่อยได้ขยับนะคะก็ทำให้บางทีออกซิเจนมันเข้าไปไม่ค่อยมากนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนที่เรียนออนไลน์แล้วรู้สึกเบื่อจะตายอยู่แล้วหรือแบบอะไรบางคนหลับไปเลยเนี่ยขอให้บอกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยออกซิเจนน้อยไป
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นให้มีการกระตุ้นตัวเองเป็นระยะระยะนะคะง่ายที่สุดหายใจเข้าลึกๆนะคะสักครั้งสองครั้งมันจะ
อืม
fresh กลับขึ้นมา
อืมนะฮะหรือพวก เครื่องดื่มอะไรที่ทำให้สดชื่นอะไรอย่างนี้มาอยู่ข้างกายได้ไหมครูเคสฮะ
อ่า โอ้ของชอบเลยค่ะขนมข้าวต้มอะไรมาวางเต็มที่เลย
เออ <laughs> แล้วปัจจุบันนี้น้องชิวมีวิธีการในการ
ครับ
refresh ตัวเองยังไงเอาปัจจุบันก่อน
ก็ สำหรับที่โรงเรียนผมนะครับหลังจากเรียนจบคาบหนึ่งครับเขาจะให้พักประมาณ20นาทีครับ
อื
อ่าฮะ
บางทีผมก็ลุกไปทำอย่างอื่นหรืออะไรอย่างนี้หรือว่า
ม
อืม
เปลี่ยนที่นั่งไปนั่งที่อื่นอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะ
อ่าดีไหมฮะครูเคสครับแบบนี้
ดีค่ะอย่างนี้ดีโอ้ก็มีเวลาพักค่อนข้างนานเนาะน่าจะโอเคน่าจะโอเค
<laughs> ครับผมนะฮะอ่ะ
ค่ะเอางั้นถามต้องชิวก่อนแล้วถ้าต้องอยู่หน้าจอนานๆเนี่ยแล้วเราแบบเรารู้สึกแบบเบื่อหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่าฮะ อืม
อืมรู้สึกบ้างบางครั้งครับแบบมันเหมือนมันล้าอะครับ
อืม
อืมคำว่าล้าเนี่ยล้าเฉพาะลูกตาหรือล้าตรงไหน
ล้าเนื้อหาการเรียนด้วยครับ
อ่านะคะ
อืม
งั้นแสดงว่าสิ่งที่ทำให้เราล้าเนี่ยมันคือความยากของเนื้อหาหรือว่าอะไรคะ
อืม อืม
อืมผมคิดว่าอาจจะทั้งสองอย่างปนๆกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเวลาเราเรียนที่โรงเรียนนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวจะมีเพื่อนนั่งเรียนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้เราเรียนอยู่หน้าจออย่างเดียวครับ
อ่า แล้วหน้าจอเราเห็นเพื่อนด้วยไหม
ไม่เห็นครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเปิดกล้องครับเพราะว่าครูเขาไม่ได้บังคับ
อ่า <laughs> ทีหลังเอางี้เราต้องเตรียมกับเพื่อนๆบอกเฮ้ยเนี่ยไหนๆก็ไม่ได้เจอหน้ากันใช่ไหมช่วยเปิดกล้องกันหน่อยเถิดนะคะ
อืมอืมอืม
ครับ
มันจะได้มีกำลังใจแล้วก็สามารถแบบว่ามีคุยมีแซวอะไรกันได้ด้วยนะคะ
อืมอืมนะฮะเป็นไงฮะคลี่คลายไหมคำถามนี้
ครับ
นะฮะก็แน่นอนล่ะผมว่ามันเป็นเรื่องการปรับตัวเนาะแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะฮะน้องชิวก็จะเจอเรื่องใหม่ๆหลังจากนี้อีกเยอะเลย
ครับ
นะฮะอ่ะแต่เมื่อปัญหานี้คลี่คลายมีปัญหาเพิ่มอีกไหม
ครับมีครับ
อ่ะ ถ้ามีนะฮะตอนนี้ใช้เวลาดีมากนะประมาณ3นาทีที่เพิ่งผ่านไปนี้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาต่อครับ
ครับผม ครับก็ ตอนนี้ตัวผมเองอยู่ม.5 ครับใกล้จะต้องเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ตอนนี้น้องๆทุกคนมักจะมีปัญหาเนี่ยนะคะพออยู่ม.ปลายแล้วก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเรียนอะไรนะคะ
ครับ อ่า
อย่าเพิ่งไปไกลขนาดว่าจะเรียนอะไรนะคะ ลองค่อยๆถอยกลับมานะคะแล้วสังเกตตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรได้เก่งที่สุด
อืม
อืม
น้องชิวตอบสิหนูทำอะไรได้เก่งที่สุด
ครับ อืม
ขอให้เป็นเรื่องเล็กๆนะไม่ต้องเรื่องยิ่งใหญ่อลังการนะเรื่องเล็กๆนะยกตัวอย่างเช่นผมเจียวไข่เจียวเก่งครับอะไรเงี้ยอะไรเรื่องเล็กๆเนี่ย
อืม อ่า เออเออเออ
เราทำอะไรเก่งสุดคะ
ครับ
อาจจะเป็นพวกเป็น user ใช้ซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเนี่ยถ้าเป็นพี่แจ็คจะตอบว่า
งั้น
แค่แบบใช้อะนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นพี่แจ็คตอบว่าที่ทำเนี่ยคือนอนครับ
อ่า <laughs> อ้าวงั้นเอาสองคนเลยก็ได้คุณแจ็คด้วยน้องชิวด้วยก็ได้นะคะคราวนี้ถามคำถามตัวเองต่อไปว่าไอ้ที่ว่าเก่งอะเก่งยังไง
<laughs> ฮะ ครับ อ่าเก่งยังไงเก่งขนาดไหนอ่า
เหมือนอย่างพี่แจ็คเนี้ยพี่แจ็คบอกนอนเก่งมันเก่งยังไงไอ้คำว่านอนเก่งมันแปลว่าอะไร
ฮะ ผมเนี่ยหัวถึงหมอนผมหลับได้เลย
อ่า
แล้วผมหลับได้ทุกที่
โอเค
บนรถตู้นั่งยาวๆเขย่าเขย่าผมก็หลับได้
โอเค หลับ อ่าโอเค
ผมมีความสามารถอ่ะ
งั้น
ครับ
น้องชิว
น้องชิวลองดูสิ
ของผมก็ประมาณแบบว่าในบ้านก็จะเป็นคนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้มากที่สุดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
อ่า
อ่า
พอแบบ เหมือนผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมแต่ผมแบบว่าถ้าสมมุติใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยครับผมก็เข้าไปซนใน
อืม
setting หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้ว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าถ้างั้นมองให้แคบเข้าเอางั้นเรามาดูที่โทรศัพท์แล้วกันนะแสดงว่าเป็นคนที่มีเซนส์ถูกป่ะพอเห็นอะไรปั๊บปรากฏกดกดกดเดี๋ยวมันได้เองใช่ไหม
ครับ อืม
ครับประมาณนั้นครับ
งั้นมองลึกลงไปอีกนะคะ ขณะที่เรากำลังกดเล่นไปเล่นมาเนี่ยนะคะกระบวนการเรียนรู้ในสมองของเราเป็นอย่างไร
อ่า
อืม
ยังไงฮะครูเคสครับ
หมายถึงว่ายังไงครับ
สมมติว่ากระบวนการของผม
อืม
ถ้าผมนอน
อ่า
นะฮะผมตื่นมาผมก็ รู้สึก
ไม่เอาตอนนอนดิไม่เอาตอนตื่นเลย
เอาตอนนอนเหรอฮะ
ก
อ๋อกระบวน็การ
คุณแจ็คคุณแจ็คบอกว่าหลับคอกเลยอ่ะ
เออ
กระบวนการนั้นนะเกิดอะไรขึ้นทำไมใช้เวลาสั้นมากแล้วหลับเลย
อ๋อเออ ผมว่าอันนี้ถามผมใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าโอเคผมคือผมไม่รู้นะแต่ในกระบวนการผมเนี่ยจะมีคนบอกผมว่าผมกลดังครับผม
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวอะ
เรากำลังจะดู moment แห่งความสำเร็จว่าคุณแจ็คทำยังไงแบบหัวถึงหมอนหลับคลอกเลยอะ
อ่า เอออ๋อโอเคกระบวนการของผมคือผมวันที่ผมหลับคอกเลยคือผมไม่คิดอะไร
เกิดอะไรขึ้น อ่า
ผมจะหัวว่างผมจะหัวโล่งและคิดถึงเรื่องเดียวคือ
อ่า
เฮ้ยเหนื่อยนอนดีกว่า
อ่า
อ่ะนี่คือกระบวนการของผม
งั้นแสดงว่ากระบวนการของคุณแจ็คนั้นคือสามารถตัดอะไรที่วิตกจริตได้แล้วอยู่กับปัจจุบันคือฉันเหนื่อยแล้วหลับเลย
อ่า อ่า
ถูกไหมอ้าวงั้นกลับไปที่น้องชิวเลย
อ่า ของน้องชิวมีไหม
ครับผม
อ่า
คิดอะไรอยู่ตอนที่แบบเข้าไปเล่น
ตอนกดเนี่ย
เออเออ
อืม
เพราะไม่เหมือนกันอย่าง
อยากรู้หรืออะไร
อืม
ใช่ครับก็คิดว่ามันน่าสนใจดีนะครับว่าเวลาเราไปยุ่งกับอะไรตรงนั้นนะครับแล้วมัน
เออ
อืม
เห็นการเปลี่ยนแปลงของ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเห็นแล้วว่า
แล้วมันก็ฟินว่าเฮ้ยทำสำเร็จทำได้อ่ะมีกระบวนการนี้เกิดขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับคือถ้าเวลาทำสำเร็จมันก็จะแบบเออเราก็ทำได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่อันนั้นคือผลลัพธ์ค่ะ
เออ
นั่นคือผลลัพธ์คุณแค่อยากให้น้องชิวเนี่ยมองว่าเนี่ยพอกดไปกดมาแล้วทำไมถึงได้เข้าใจอะไรเร็วกว่าคนอื่น
อ๋อคิดว่า
อืม คิดว่า น่าจะเป็นเพราะว่า ผมบางทีถ้าผมทำไม่ได้อาจจะไปหาข้อมูลอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็เลยอาจจะเขาเรียกว่า
ไม่อย่าไปไกล
สะสมนิดหนึ่ง
อย่าไปไกลนี่คือเหตุผลข้างๆเราไม่เอาเราเอาเหตุผลตรงๆ
อืมอืม อืมอืม อืม
นะเมื่อกี้น้องชิวบอกว่าผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรคือแบบพอเห็นอะไรแบบแอปเอิบใหม่นะเปิดมากดซ้ายกดขวาเข้าใจเลยเอาแค่ตรงนี้ก่อน
อืม อืม
เราทำยังไงมันมีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นในสมอง
อืม
อืม
นะเพราะหลายๆคนทำไม่ได้หลายๆคนโอ้โหแบบนะกดแล้วยังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยน้องชิวทำได้ไง
เออเออ
กระบวนการอย่างเช่นอะไรอะครับ
อืม
ไม่น้องชิวต้องมองเห็นว่าพอกดอะไรไปแล้วสมองเราคิดอย่างไรอะไรทำให้เราเข้าใจมันได้ง่ายขึ้น
อืม
อ๋อคิดว่าก็น่าจะเป็นการที่เรา วิเคราะห์มันโดยตรงอะครับว่ามันก็เป็นแบบที่มันเป็นอย่างงี้แล้วเราก็คิดว่าก็ต้องทำตรงนี้ต่อ
อ่า อ่า
เพื่อที่จะรันมันอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะ
อ่า
สั่งคำสั่งมันครับ
โอเคดีมากนะงั้น keyword คือคำว่าวิเคราะห์นะแต่คราวนี้เราต้อง
อืม
check up ตัวเองก่อนว่าเราเก่งวิเคราะห์จริงหรือไม่หรือเราเก่งการเชื่อมโยง
อืม
อ๋อ
วิเคราะห์นี่คือแตกแยกย่อย
อืม
นะคะหรือเราแค่แบบเห็นแล้วเรามันโยงได้
อืม
อันนี้เริ่มบีบให้แคบ
ในหัวเราโยงหรือในหัวเราแตกย่อยได้เออ
หรือบางคนนะบางคนแตกได้อย่างรวดเร็วแล้วรวมใหม่ให้เกิดเป็นรูปแบบใหม่ไม่เหมือนกันนะมนุษย์ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อืมอืม
ของผมน่าจะเป็นโยงกันมากกว่าครับ
อืม
เป็นคนที่สามารถโยงคือพอเห็นอะไรปั๊บแรกๆงงๆแต่สักครู่หนึ่งสมองมันโยง
ครับ
อาใช่ครับ
ปั๊บเห็นภาพรวม
ครับ
นี่แหละค่ะคือทักษะพิเศษของน้องชิว
อืม
อ๋อครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นลองสังเกตเราต้องมา test ถ้าเราคิดว่าเราเจอสิ่งนี้แล้วไป test ดูนะคะ
ครับ
สมมุติว่าไม่ใช่เรื่องของคอมพิวเตอร์ละนะคะเป็นเรื่องอื่นๆสมมุติว่า
อืม
อะไรเดียน้องชิวเอาเพื่อนดีกว่าเพื่อนมีปัญหา
อืม
นะคะเพื่อนมีปัญหาแล้วเขาก็มาปรึกษาน้องชิว
อืม
นะคะ สังเกตว่าในสมองของเราทำงานอย่างไรคะ
อืม
ก็จะ เชื่อมโยงสิ่งที่เพื่อนเล่าอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วก็ปิ๊งได้คำตอบถูกไหม
ครับ
นะงั้นแสดงว่าถ้าทักษะนี้เป็นทักษะที่เราถนัดจริงๆนะเราจะเห็นเลยว่าทักษะนี้จะปรากฏในทุกๆพฤติกรรมของเราค่ะ
อืม
อ๋อครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าน้องชิวเป็นคนที่สมองเชื่อมโยงเก่ง
อืม อืม
อืมครับ
พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกระเถิบมาว่าถ้างั้นเรียนอะไร
อืม
เรียนอะไรที่จะใช้ทักษะการเชื่อมโยง
อ๋อเฮ้ยผมมองเห็นภาพนะพอครูเคสไขตรงนี้นะไปเทียบกับการนอนพี่นะก็คือพี่เป็นคน
อ๋อ
คิดเยอะแต่พี่อะวางสิ่งที่คิดเร็ว
ใช่
ผมวางสิ่งที่คิดเร็วแต่คิดเยอะคิดมากแหละแต่คิดวางสิ่งที่คิดเร็ว ผมก็เลยทำให้ผมนั้นนอนหลับง่ายเพราะผมวางเป็น
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นทักษะของพี่แจ็คเนี่ยนะคือการที่ ตัดอะไรที่ไร้สาระออกแล้วอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลย
อืมอืม อ่า อ่าเออเออ